สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องดูดวงกับฐิติ วันนี้นะครับเป็นการดูดวงในเรื่องความรักนะครับของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม 2564 แล้วผมต้องย้ำกับท่านทุกครั้งนะครับว่าการดูดวงความรักของผมนี่นะครับเป็นเสมือนหนึ่งว่านะครับผมมาช่วยท่านตรวจสอบนะครับว่าคนที่เข้ามาในชีวิตท่านตอนนี้แล้วท่านคิดว่าจะปลูกต้นรักด้วยเนี่ย เขาคนนั้นจะเข้ามานะครับส่งเสริมดวงการงานการเงินของท่านหรือในทางตรงกันข้ามนะครับเขาจะเข้ามาทำลายดวงการงานการเงินของท่านหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาร่วมตรวจสอบกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมแยกไพ่ออกเป็น2กองนะครับกองทางซ้ายมือของผมเนี่ยก็คือดวงชะตาของคุณราศีพฤษภนะครับแล้วก็กองทางขวามือเนี่ยนะครับเป็นดวงชะตาของคนที่จะเข้ามา ในเดือนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารายละเอียดของทั้งสองกองนี้เป็นยังไงนะครับ เริ่มจากดวงของคุณราศีพฤษภก่อนนะครับ คุณราศีพฤษภครับในครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม 2564เนี่ยนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยนะครับก็คือเป็นคิงถือไม้เท้านะครับดีจริงๆนะครับไพ่ใบนี้ดีจริงๆนะครับคิงถือไม้เท้ามันหมายความว่ายังไงนะครับเรามาเริ่มต้นที่ตัวไม้เท้าก่อนนะครับไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงหน้าที่การงานการเรียนนะครับความกระตือรือร้นความขยันหมั่นเพียร ได้เป็นคิงถือไม้เท้าก็หมายความว่านะครับคุณนะครับเป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นคนเก่งนะครับฉลาดหลักแหลมมีความกระตือรือร้นนะครับ ดวงคุณในครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหานะครับมีโอกาสก้าวหน้าไปได้เยอะเลยนะครับ แล้วไพ่ที่ขึ้นข้างๆคุณเนี่ยนะครับเป็นไพ่ดาบครับ ไพ่ดาบมันหมายความว่ายังไงนะครับดาบมันหมายถึงปัญหาอุปสรรคสิ่งเลวๆร้ายๆนะครับที่จะเข้ามานะครับทำลายชีวิตเราทำให้เราไม่มีความสุขเลยนะครับสองดาบเนี่ยมันหมายถึง ไพ่เกี่ยวกับความกังวลใจนะครับความกังวลใจทุกข์ใจความชั่งใจความตระหนักใจว่าตอนนี้จะเอายังไงดีกับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องดูไพ่ใบนี้ต่อไปนะครับก็หมายถึงนะครับปัญหาที่คุณกำลังขบคิดและคิดไม่ตกเนี่ยนะครับก็คือ ปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะครับของคุณที่ทำเนี่ยนะครับแล้วถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยนะครับเป็นสามเหรียญใช่ไหมครับธุรกิจการงานของคุณนะครับ แล้วดูท่าทางเนี่ยนะครับคุณเพิ่งเริ่มทำธุรกิจเนี้ยได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับเพราะมันมีไพ่เด็กถือเหรียญอยู่นะครับไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยก็แปลได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าเหรียญตรงนี้นะครับมันหมายถึงการเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นอ่ะมีทั้ง3เหรียญทั้งมี1เหรียญนะครับผมอธิบายก่อนนะครับความหมายของเหรียญก็หมายความว่าทรัพย์สินเงินทองของมีค่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่คุณกังวลใจจากไพ่2ดาบนี่อยู่นะครับก็คือธุรกิจการงาน ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ แล้วไอ้ที่กำลังกังวลใจมากๆคือเรื่องอะไรนะครับก็คือนี่นะครับมีไพ่6เหรียญนะครับมีไพ่เหรียญ เหรียญนี่เรียงกัน3ใบเลยนะครับมีไพ่6เหรียญนะครับ6เหรียญเนี่ยนะครับมันก็แปลอย่างนี้นะครับมีความหมายหลายอย่างนะครับแต่ว่าดูแล้วความหมายที่เหมาะกับตรงนี้นะครับเกี่ยวกับพวกหนี้สินต่างๆที่เขามาใช้นะครับที่คุณกู้ยืมเงินมานะครับแล้วมาใช้ลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆของคุณเนี่ยนะครับเป็นหนี้เป็นสินเลยนะครับ แล้วถามว่านะครับกู้หนี้ยืมสินมานะครับมาประกอบธุรกิจแล้วเนี่ยเงินทองจะได้แบบกลับมาไหมก็ต้องบอกนะครับมีไพ่1เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มีรายได้กลับมานะครับและไพ่เนี่ยครับใบนี้ก็ยังยืนยันนะครับว่า เริ่มแรกได้เงินกลับมานะครับเดี๋ยวธุรกิจของคุณก็ค่อยๆขยายเติบโตเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับ ไอ้ไพ่ใบนี้นะครับมันแปลได้2อย่างนะครับ The Empress นี่นะครับคือแปลอย่างนี้นะครับคือ1ครับเจริญก้าวหน้าด้วยตัวเองเลยด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองเลยนะครับหรือธุรกิจเนี่ยมันแนวโน้มมันไปดีเจริญก้าวหน้าหรือนะครับผมกำลังสงสัยว่าไอ้เจริญก้าวหน้าเนี่ยนะครับเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่มีเงินมีทองมี อะไรพวกนี้คอยช่วยเหลือคุณหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองเปิดไพ่ขยายนะครับก่อนเข้ารายการผมลองเปิดไพ่ขยายดูเล่นๆเนี่ยนะครับดูรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวนะครับเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณด้วยนะครับคุณก็เลยได้เงินได้ทองนะครับเจริญก้าวหน้านะครับ แล้วถามว่าทำไมเนี่ยนะครับคุณเปิดธุรกิจใหม่เนี่ยนะครับไอ้เรื่องยืมเงินยืมทองมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมกู้เงินกู้ทองมาลงทุนเนี่ยนะครับเป็นปกติทำไมคุณต้องคิดมากเพราะว่าอย่างนี้ครับที่คุณต้องคิดมากนะครับเพราะว่าผมมาดูไพ่อดีตของคุณนะครับไพ่อดีตของคุณนะครับก็เป็นไพ่8ดาบครับ ก็หมายความว่านะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณเคยมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับซึ่งค่อนข้างซีเรียสเลยนะครับแล้วก็คุณก็หาทางออกไม่ค่อยได้ด้วยนะครับเหมือนกับคนที่ถูกมัดไว้เลยนะครับต้องเรียนนะครับผมเรียนกับท่านทุกๆคลิปเลยนะครับพวกไพ่ดาบแรงๆไม่ว่า8ดาบ9ดาบ10ดาบ The Hangman The Tower The Death ขึ้นมานะครับแสดงว่ามันมีเรื่องร้ายแรงนะครับเกิดขึ้นนะครับแล้วถามว่าเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับคุณตรงนี้คือเรื่องอะไรนะครับก็ต้องบอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เงินจำนวนมากด้วยนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นมานะครับเงินจำนวนมากด้วยนะครับก็หมายความว่านะครับก่อหนี้นะครับคุณก่อหนี้ก่อสินนะครับดูท่าทางแล้วเนี่ยครับก่อหนี้ก่อสินไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับงั้นก็ตอนนี้คุณจะก่อหนี้ก้อนใหม่เนี่ยนะครับก็ดูถึงว่าคุณกังวลเลยนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายได้นะครับเพราะว่า ผมว่ามีคน Empress เนี่ยคอยช่วยคุณนะครับเมื่อกี้ผมว่ามันเป็นสถานการณ์แต่ว่าผมมองอีกทีก็น่าจะเป็นคนในครอบครัวที่คอยช่วยเหลือคุณนะครับหาทุนหารอนมาให้ คุณใช้นะครับในการธุรกิจใหม่ของคุณเนี่ยนะครับแต่ว่าคุณก็มีข้อดีนะจาก3เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะครับแสดงว่าคุณเป็นคนช่างเจรจานะพูดเก่งนะพูดเก่งเลยเนี่ยครับ แล้วถามว่านะครับโดยพื้นฐานของคุณเนี่ยนะครับก็ดีนะอย่างที่บอกนะเดือนนี้คุณเป็นพระราชาถือไม้เท้าคุณก็ดีนะครับคุณเป็นคนขยันหมั่นเพียรคนเก่งสมองดีนะครับในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนหมั่นหาความรู้นะครับหาความรู้หา เขาเรียกอะไรอะหาความรู้หาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเนี่ยนะครับความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาพัฒนาธุรกิจการงานของคุณเลยนะครับแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพิเศษนะครับจากการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับคุณก็สามารถใช้ความรู้จากการอันเนี้ย หาข้อมูลเพิ่มเติมความรู้พิเศษคุณมาสร้างเงินสร้างทองได้เลยนะครับ อ่ะนี่คือนะครับตัวตนคร่าวๆของคุณนะครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมนะครับอันนี้ดู เมนๆเนาะรายละเอียดเราคงไม่เจาะไปแล้วครับก็ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับแล้วมาดูนะครับตำแหน่งนะครับความรักของคุณเนี่ยนะครับเป็นไพ่ The Hermit เนี่ยนะครับมันหมายความว่ายังไงนะครับเอา The Hermit ก่อนนะครับปกติไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ยนะครับในดวงความรักเนี่ยมันก็แปลอย่างนี้นะครับปกติผมจะแปลก็คือว่า1ก็คือแต่งงานช้านะครับเพราะว่าไพ่ Hermit เป็นไพ่พระนะครับ แต่งงานช้า1ละ2ก็คือคู่ครองน่าจะมีคนอายุมากกว่านะครับแล้วมากกว่าประมาณสักผมว่าเกือบ10 ปีขึ้นไปเลยนะครับหรือถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะครับคู่ครองเนี่ยแม่งเจ้าระเบียบใช้คำนี้นะครับต้องใช้คำว่าแม่งเลยนะครับเพราะเจ้าระเบียบมากๆนะครับเป็นพระเป็นอะไรพวกนี้เขาเพราะว่าพระเขามีกฎระเบียบของเขาเยอะเนาะในการปฏิบัติเนี่ยนั่นก็จะบอกว่าเป็นเราก็เอามา คุยกันได้ว่าจะต้องแบบค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ในเมื่อตำแหน่งความรักเนี่ยมีไพ่ Hermit อยู่เนี่ยนะครับเราก็ดูเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับว่าคนที่คนรักหรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเราคิดจะปลูกต้นรักด้วยนะครับในครึ่งเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับคนที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ไพ่ The Hermit เนี่ยเป็นใครนะครับอย่างที่บอกนะครับผมเปิดไพ่อีกกองหนึ่งนะครับแล้วก็ขอดูนะครับรายละเอียดสาวเจ้าหรือหนุ่มเจ้าที่ซ่อนอยู่ในไพ่ใบนี้นะครับแต่ก็ต้องเน้นนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับเป็นไพ่พระราชาถือไม้เท้าก็จริงนะครับแต่ หลายๆท่านจะบอกว่ามันเป็นเขาเป็นผู้ชายนะก็ใช่ครับพระราชาถือไม้เท้าเป็นผู้ชายนะครับแต่ก็หมายถึงผู้หญิงก็ได้นะครับกรณีที่ผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งก็ได้นะครับแล้วหรือคนที่ปกติพระราชาเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่อายุ35ประมาณ35ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ถึงอายุ35ก็ไม่เป็นไรนะครับก็หมายความว่าวุฒิภาวะคุณเนี่ยโตเกินตัวแล้วนะครับ อ่ะงั้นมาดูนะครับคนที่จะเป็น จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะครับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะครับเขาจะเป็นใครนะครับ ผมเปิดไพ่นะครับอธิบายนะครับก็ได้ไพ่มา10ใบประมาณนี้นะครับ ไพ่ใบแรกของสาวเจ้าหรือหนุ่มเจ้าเนี่ยนะครับเป็นไพ่ The Devil เลยนะครับแสดงว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์นะครับเจ้าอารมณ์ชอบใช้ความรุนแรงนะครับเสียงดังโหวกเวกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฐานะไม่ดีนะครับใช้คำว่าจนก็ได้เลยนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่3เป็น Strength เนี่ยก็หมายความว่าเป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่นนะครับชอบให้คนอื่นอยู่ใต้อานัตของตัวเองนะครับก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าไพ่ Devil มันขึ้นไพ่ใบแรกอยู่นะครับเป็นคนเจ้าอารมณ์แบบใช้อะไรใช้กำลังก็อาจจะข่มขู่คนอื่นก็ได้นะครับ แต่ สาวเจ้าหรือหนุ่มเจ้าเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่สมองดีนะครับเป็นสมองดีเลยนะครับเป็นคนเรียนเก่ง ขยันหมั่นเพียรทำงานเก่งนะครับมีความกระตือรือร้นเลยนะครับคนนี้นะครับได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยครับดีนะครับ แล้วไพ่ใบนี้นะครับมันกำลังบอกอะไรนะครับไพ่7เหรียญนี่นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะ7เหรียญเหรียญมันหมายถึงทรัพย์สินเงินทองของมีค่าต่างๆนะครับ ไพ่7เหรียญเนี่ยนะครับมันกำลังหมายถึงว่าคนที่กำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่นะครับ ผมมองอย่างนี้นะครับดูไพ่ใบนี้นะครับเมื่อกี้นะครับผมบอกว่าไพ่ใบ5เหรียญเนี่ยผมแปลว่าจนเนาะแล้วก็มีไพ่7เหรียญมาแล้วก็มีไพ่7เหรียญเนี่ยหน้าไพ่มันก็เหมือนกับว่าคนที่กำลังดูผลประโยชน์ของตัวเองแล้วก็กำลังคิดคิดคิดอยู่เนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าไพ่5เหรียญมันขึ้นอย่างนี้เลยนะครับเป็นแนวเดียวกันอย่างนี้นะครับก็แสดงว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณน่าจะลงทุนลงอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับธุรกิจการงานนะครับแล้วมันเกิดความผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะผิดพลาดด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณสูญเงินจากการลงทุนครั้งนี้นะครับจากการทำงานเนี่ยไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับทำให้ไอ้ฐานะการเงินคุณเนี่ยจนลงเลยนะครับ แล้วผลของการผิดพลาดการทำงานทำให้คุณจนลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณกลายเป็นคนจิตตกเลยนะครับคิดมากนะครับคิดไปคิดมาคิดแต่เรื่องเดิมคิดวนเวียนเรื่องเดิมนะครับหรือถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณก็คิดไปเองสร้างเรื่องมาคิดไปเองนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับคุณมีความอดทนนะครับอดทนอดกลั้นขยันหมั่นเพียรนะครับสู้ทุกอย่างด้วยตัวเองเลยนะครับคุณคนนี้นะครับคุณที่เข้ามาเป็นคู่คุณนี่นะครับสู้ไม่หวั่นเลยนะครับเป็นหญิงเหล็กอะถ้าเป็นหญิงก็เป็นหญิงเหล็กเลยนะครับถ้าเป็นชายก็ชายเหล็กเลยนะครับ แล้วปรากฏว่าไพ่ใบที่8ใบที่9เนี่ยมันขึ้นนะครับเป็นไพ่2ถ้วยกับไพ่3ไม้เท้าเนี่ยนะครับผมแปลรวมกันอย่างนี้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะครับกำลังรอโอกาสใหม่ๆนะครับรอโอกาสรอคนที่เข้ามาให้โอกาสนะครับในการกลับไปสู้นะครับใหม่ๆกับปัญหาหนี้สินปัญหาเรื่องการเรื่องงานเนี่ยนะครับรอโอกาสรออยู่นะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับสิ่งที่ จากใบนี้นะครับ เป็นไพ่เดทครับไพ่สรุปของเธอหรือ he หรือ she เนี่ยที่เข้ามาชีวิตคุณเนี่ยเป็นไพ่เดทนะครับ ก็หมายความว่ายังไงนะครับไอ้เรื่องเลวๆร้ายๆต่างๆไพ่เดทนี่ไม่ได้แปลเป็นเรื่องการตายการเจ็บป่วยอย่างเดียวนะครับหมายความว่ามันจบสิ้นก็ได้นะครับจบสิ้นผมมองว่าตัวนี้มันแปลว่าจบสิ้นนะครับจบสิ้นถึงปัญหาอะไรคาราคาซังของคุณเนี่ยนะครับที่มีปัญหาอยู่นานแล้วเนี่ยน่าจะจบสิ้นนะครับปัญหาจบสิ้นนะครับไอ้โรคเครียดโรคซึมโรคคิดไปเองของคุณก็จะจบสิ้นนะครับ โอกาสใหม่ๆที่คุณรอคอยอยู่นะครับ2ใบนี้นะครับก็น่าจะมาในระยะเวลาใกล้ๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับจากวิเคราะห์นะครับคุณราศีพฤษภนะครับตัวคุณแล้วก็คนที่คิดว่าจะเข้ามาในชีวิตคุณและคุณจะปลูกต้นรักด้วยเนี่ยครับผมมองนะว่าก็มีอะไรคล้ายๆกันนะครับตัวตนของคุณก็เป็นไพ่อันนี้ครับ ไม่ใช่พระราชาถือไม้เท้านะครับแสดงว่าคุณเป็นคนเก่งนะครับคุณมีความสมองดีขยันขันแข็งมีไฟในการทำงาน ฮีหรือชีคนนี้นะครับผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับก็เป็นแบบเดียวกันนะครับเป็นคนเรียนเก่งขยันทำงานมีไฟในการทำงานเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ไออดีตที่ผ่านมาคุณเคยล้มเหลวกับหนี้สินนะครับกับธุรกิจและเป็นหนี้เป็นสินก้อนโตนะครับเธอคนนี้หรือเขาคนนี้ก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินเหมือนกัน นะครับแล้วตอนนี้คุณกำลังคิดมากนะครับแต่คุณคิดมากเนี่ยไม่ได้มากกับเขาเท่าไหร่นะของคุณแค่2ดาบนะของเขาเป็นเดอะมูนเนี่ยนะครับเขาก็คิดมากนะครับแต่ว่าคิดก็ถือว่าคิดมากเหมือนกันนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับสิ่งที่เหมือนกันที่ผมมองเห็นตอนนี้ก็คือว่าคุณก็อยากได้โอกาสใหม่ๆในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ เขาหรือเธอคนนี้ก็มองแบบเดียวกันนะครับเขาก็อยากได้โอกาสใหม่ๆในการเริ่มต้นได้กลับมาเหมือนกันนะครับก็ดูแล้วนะครับทุกอย่างมันน่าจะลงตัวไปได้ด้วยดีนะครับมีอะไรคล้ายๆกันเนี่ยนะครับแต่นะครับอย่างว่านะครับ ถ้าคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันแต่ถ้าไม่ใช่คู่มันก็คงอย่างนั้นนะงั้นเรามาดูแล้วกันนะครับผมเปิดไพ่สรุป5ใบนะครับจะมาแมทกับคุณนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับคุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นคู่กันหรือเปล่าผมได้ไพ่ใบนี้ครับเปิดไพ่เพิ่มนะ5ใบนะ ก็คือถ้าคุณเนี่ยนะครับได้คบกันนะครับก็จะมีจินตนาการนะครับหรือมีไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ๆนะครับมีโอกาสได้รายได้หลายๆทางเลยนะครับ ความสุขไม่ต้องพูดถึงนะครับเต็มเปี่ยมเลยนะครับมีได้ทำงานด้วยกันเนี่ยความสุขเต็มเปี่ยมเลยนะครับ เพียงแต่งานการที่ทำเนี่ยนะครับคงไม่ใช่แบบสบายนะต้องหนักนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณก็เริ่มใหม่เขาก็เริ่มใหม่นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินที่จะต้องแก้นะครับก็ดูแล้วนะการทำงานก็คงหนักเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับถึงจะหนักยังไงอย่างที่บอกเนาะมีไพ่9ถ้วยมามีความสุขนะครับมีความสุขในการทำงานนะครับถึงแม้จะหนักหน่อยนะครับแต่ว่าความรักก็ชื่นบานนะครับไพ่ The Lover ขึ้นมานะครับความรักของหนุ่มสาวนี่นะครับดีจริงๆเลยนะครับแล้วสุดท้ายก็มีไพ่8ไม้เท้าครับ8ไม้เท้ามันหมายถึงความเจริญงอกงามนะครับทำอะไรด้วยกันก็เจริญงอกงามนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าจะบอกว่าเป็นบุพเพสันนิวาสเป็นคู่แท้อะไรเนี้ยก็พูดไม่เต็มปากนะครับแต่ว่าดูจากหน้าไพ่ทุกใบที่ขึ้นมานะครับโดยเฉพาะไพ่5ใบที่ผมเปิดสรุปนี่นะครับก็อยาก จะบอกว่านะครับคุณทั้งคู่ถ้าอยู่ด้วยกันนะครับคุณก็จะสร้างความเจริญนะครับเจริญในหน้าที่การงานในฐานะการเงินนะครับความสุขมันก็จะมานะครับความสุขในฐานะหนุ่มสาวเนี่ยนะครับก็มีมานะครับแล้วก็ความสุขที่การอยู่ด้วยกันก็มีมาด้วยกันเนี่ยนะครับงั้นผมว่านะครับถ้าคุณตอนนี้ยังไม่มีใครนะครับแล้วมีคนประเภทนี้เข้ามานะครับลองเปิดใจคบเขาก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเคไพ่จบแค่นี้นะครับไพ่จบแค่นี้ก็เราจะไม่พูดถึงไพ่แล้วแต่ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะจากไปจะสวัสดีกับท่านจากไปนะครับผมขอพูดอะไรบางอย่างนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่จะพูดนี่คือมาจากความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับถ้า อยากจะพูดนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณราศีพฤษภ ผมเจอไพ่ใบนี้ครับ ไพ่เป็นไพ่8ดาบนะครับอย่างที่บอกนะไพ่8ดาบนะครับขึ้นใน ตำแหน่งนะครับลูกของคุณเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับคุณน่าจะมีลูกหนึ่งคนนะครับแล้วตอนนี้นะครับจากลากันนะครับด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับคงไม่คงไปลึกๆอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับคุณลูกคนนี้นะครับน่าจะกลับมาขอความช่วยเหลือนะครับ เพราะตะกี้เนี่ยนะครับผมลองเปิดไพ่ขยายนะครับไพ่ใบนี้นะครับในตำแหน่งลูกของคุณเนี่ยนะครับปรากฏผมเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับหน้าตาน่ารักเลยนะครับอยู่ในไพ่ใบนี้นะครับซ่อนอยู่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ขยายไพ่ใบนี้เลยนะครับ ด้วยความเชื่อส่วนตัวนะครับและด้วยความเป็นพ่อลูกสาวสองคนเนี่ยนะครับผมก็เลยว่า เป็นไปได้ไหมลูกสาวคุณก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับคุณพฤษภที่ฟังดูแล้วมันมีเหตุการณ์เขาคล้ายๆอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะครับตอนนี้ลูกสาวคุณน่าจะมาขอความช่วยเหลือนะครับถ้าคุณช่วยอะไรได้ก็ขอความกรุณานะครับช่วยเขาสักนิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาคงไม่มาหาคุณกลับมาหาคุณนะครับ เป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆมานำเสนอนะครับ แล้วถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนี้นะครับผมก็ฝากเลขที่บัญชีไว้ข้างล่างนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ